เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะคึกเหรอคึกเหรอโอ๊ยเจ็บ ดูดูดู ดูดิ โอ๊ยพี่ปุ๋มเจ็บนะ โอ้คึกมากคึกมากอือหืออือหืออือหือโอ้ยโอ้ย โอ๊ยดูมือเจ็บมาก คือจะกัดมือจะกัดมือปุ๋มอย่างเดียวเลยตอนนี้ โอ้โหอือหือโอ๊ยเจ็บ กัดเลย ทูโทน เนี่ย อือหืออือหือ พอแล้วไม่เล่นแล้วพี่ปุ๋มเจ็บ ทำหน้าสวยๆหน่อยทำหน้าสวยๆก่อนจะไปแล้ว บายบาย